ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่คอร์สพลังรักพลังรวยค่ะ Soul and Soulmate Class นะคะของเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่คืนกำไรนะคะ เป็นคอร์สของขวัญนะคะ เนื่องในโอกาสแห่งความรักทุกวันนะคะ ที่อาจารย์ปูให้แล้วก็ทั้ง on air ก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ อาจารย์ปูก็เลยคิดว่าเออเราควรที่จะมีอะไรพิเศษพิเศษที่ส่งต่อเพิ่มพลังกันละกันนะคะ สู่ชีวิตขาขึ้นสู่ชีวิตที่เขาเรียกว่าทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยปลดปล่อยอิสรภาพค่ะ สู่ความร่ำรวย สู่การทำงานที่เต็มศักยภาพแต่ด้วยความสนุกด้วยความรักและผ่านสบายง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในคอร์สนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่ปรับตรงจุดนะคะ ถึงจิตวิญญาณภายในกันเลยนะคะ มี สามสิบ เคล็ดลับนะคะในการสร้างพลังรักพลังรวยนะคะ ก็คือนะคะในส่วนใน section แรกนะคะใน day one ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ปูจะพูด overview ทั้งหมดเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะพูดกันถึง สิบ เคล็ดลับที่จะทำให้พลังความรักของเราเนี่ยพุ่งตรงไปที่ตรงจุดนะคะแล้วจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เเข้าวิถีแห่งความร่ำรวยนะคะอาจารย์ปูก็ต้องบอกว่าอาจารย์ปูเนี่ยเอาเคล็ดลับเนี่ยนะคะหลายส่วนเลยนะคะมาจาก สิบเจ็ด เคล็ดลับของดรนโปเลียนฮิลส์นะคะซึ่งต้องบอกว่านักปราชญ์เป็นนักปราชญ์ของระดับโลกนะคะในเรื่องของการเขียนศาสตร์ด้านความสำเร็จนะคะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะในสไตล์ที่เข้าใจง่ายนะคะเป็นเหมือนแบบหนังสือเสียงเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นปัญญาที่มีคนอธิบายให้ไปเลยนะคะดีไหมคะหลายๆคนอาจจะเคยอ่านแล้วหรือว่าอาจจะฟัง Audio Course หรือจาก YouTube แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้อาจารย์ปูรวมมากับพลังความรัก ซึ่งเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะเหมือนที่อาจารย์ปูเขียนไปช่วงนี้ก็คือ เมื่อเรามีความรักเนี่ยโอ้โหเราจะชนะทุกสิ่งเลยนะคะรักในตัวเอง รักทุกๆคน รักในงาน รักในเป้าหมายนะคะมันจะเป็นพานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของ day วันที่สองนะคะวันในคลาสนี้เป็น mini course นะคะแต่จริงๆนี่ไม่ไม่มินิแล้วนะคะสามวันเลยนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของการที่เราจะมีเทคนิคอะค่ะในเรื่องของการ หากัลยาณมิตรเข้าสู่ชีวิตเรานะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่หรือเป็นเรื่องเพื่อนหรือความสัมพันธ์ดีๆนะคะแต่ถ้าบอกว่าไปในหมวดของในเรื่องของคนรักอะไรเงี้ยก็จะเหมือนแบบเหมือนให้เราได้ฟังได้ได้รับความรู้ได้มุมมองใหม่ๆ ได้วิวใหม่ๆนะคะในเรื่องพวกนี้จะได้ไม่ว่าใครจะมีคู่แล้วนะคะหรือไม่มีคู่แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์นะคะกับความรู้ที่เราได้รับปุ๊บมันก็จะเป็น mindset ดีๆ ทั้งจัดการชีวิตนะคะทั้งเอาความรู้เนี่ยนะคะไปแบ่งปันต่อยอดได้นะคะ เชื่อได้เลยว่าทุกๆคนจะต้องสนุกสุดๆนะคะ day ที่สามนะคะจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานที่มันแสนสุขนะคะ เช่นมีชีวิตคู่แล้วนะคะตกก็เรียกว่าตกลงปรงใจแล้วนะคะเออทำยังไงดีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเดี่ยวหรือคู่เนี่ยมันก็ต้องมีทิศทางอะค่ะในการมี mindset ในการใช้ชีวิตนะคะที่ไปในทางที่ใช่ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ทุกอย่างแบบราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบาย มันต้องมีจิตวิทยาในการเรียนรู้กันละกัน โดยเฉพาะเวลาที่เรามาอยู่กับใครเนี่ยนะคะที่เขาไม่ได้เกิดมาเหมือนเราร้อยพ่อพันแม่นะคะ แล้วก็ มีวิธีการยังไงนะคะที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยคือได้รับแต่ความสุขนะคะอาจารย์ปูนี่เขียนลงไปเลยว่าราวกับว่าชีวิตเนี่ยเหมือนได้ปูพรมนะคะแห่งวิมานบนดินนะคะใน day ที่สามนะคะคลาสนี้มีสามมีสามวันด้วยกันนะคะมีสามคลาสด้วยกันนะคะอ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็เป็น overviwe นะคะของทั้งหมด อาจารย์ปูเชื่อว่าใครที่ได้เรียนจบทั้งสามคลาสนะคะทั้งสามวันนี้แล้วนะคะโอ้โหชีวิตคุณจะเริ่มทวีความง่ายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเป็นเรื่องชีวิตนะคะอาจารย์ปูเขียนไปเลยนะแล้วก็ไม่ได้เวอร์ด้วย นะคะอย่างเช่นใครก็ตามนะคะที่มีคู่ชีวิตที่ดีนะคะในหมวดนี้เลยนะมีคู่ชีวิตที่ดีเท่ากับชีวิตเนี่ยคูณสิบนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยถ้าบอกว่าเรามีชีวิตเป็นคู่ที่ไม่โอเคไม่ดีนะคะมามาเอ่อเขาเรียกว่ามีพลังงานที่ทำให้เราเนี่ยฉุดรั้งในการปลดล็อกศักยภาพชีวิตไม่สามารถสยายปีกนะคะนะคะต่อชีวิตของเราได้เนี่ยแน่นอนว่าชีวิตมันต้องติดลบนะคะถ้าบอกว่าเราได้ mindset ทั้งหมดนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่อาจารย์ปูเชื่อว่ามันช่วยทำให้พุ่งพลังชีวิตของเราเนี่ยให้เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแล้วก็เมื่อเราได้รับรู้แล้วได้ฟังแล้วจากที่อาจารย์ปูเนี่ยเอามาสอนและแบ่งปันตรงนี้ก็อย่าลืมเอาไปทำด้วยนะคะโอเคนะคะเรามาเข้าเรื่องราวกันในวันแรกกันดีกว่านะคะ day one ของเราในเรื่องของสิบเคล็ดลับพลังรักแล้วก็พลังรวยนะคะอาจารย์ปูเขียนว่ามาระเบิดความรักนะคะแล้วก็มาสร้างความรวยระเบิดความรวยกันไปด้วยนะคะนะคะดีไหมนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นมาเข้าเรื่องราวกันใน วันนี้ในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับสิบเคล็ดลับนะคะที่จะ สร้างพลังรักนะคะแล้วก็สร้างพลังรวยนะคะมีด้วยกันสิบอย่างที่อาจารย์ปูรวบรวมมาด้วยกันนะคะก็ค่อยๆลำเรียงกันไปทีละข้ออย่างสนุกสนานนะคะอย่างมีความสุขมีกติกาในการเรียนรู้ก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้ด้วยความรู้สึกสนุกกับมันฟังแบบโฟลว์โฟๆฟังแบบพลังงานดีๆฟังแบบมีความสุขนะคะฟังแบบจินตนาการตามนะคะฟังแบบเห็นภาพชัดๆตามกันไปเลยนี่กติกาการเรียนรู้เลยนะคะนะคะก็จะทำให้การที่คุณได้รับข้อมูลดีๆที่อาจารย์ปูเนี่ยรวบรวมมาให้สรรหามาให้เนี่ยนะคะมันจะทวีประโยชน์ต่อคุณนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็แสดงว่าจะต้องมีความมีความรักกันในระดับหนึ่งมีความศรัทธากันและกันในระดับหนึ่งแน่นอนนะคะไม่งั้นก็จะไม่อยู่ในคอร์สนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ปูเริ่มเลยในข้อแรกนะคะซึ่งเป็นข้อที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์ทุกข้อนะคะทั้งสิบข้อเนี่ยอาจารย์ปูบอกว่าไฮไลท์ทุกข้อเลยคือว่าต้องต้องมีให้มันเกิดขึ้นกับเราอะทุกข้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของ แน่นอนค่ะพลังความรักที่จะทวีในเรื่องของชีวิตเราให้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแบบปลดล็อกศักยภาพไปเลยนะ ก็คือพลังความรักที่เราเนี่ยจะต้องมีกับตัวเองก่อน เราต้องมีกับตัวของเราก่อน ประเด็นคือคนทั่วไปส่วนมากอะค่ะมักจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย อาจจะไม่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ารักตัวเอง รักตัวเองจริงๆรักตัวเองอย่างแท้จริงอะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วทดสอบยังไงว่าตัวเองเนี่ยรักตัวเองจริงๆรักตัวเองแท้จริงอ่ะจะทดสอบยังไงถามตัวเองยังไงดูตัวเองไง การที่เราเนี่ยสามารถที่จะดูตัวเองได้อย่างว่าเรารักตัวเองหรือเปล่าเนี่ยมันง่ายมากเลยค่ะคือการที่เราเนี่ยลองดู ชีวิตประจำวันของเรา กับการใช้ชีวิตกับการที่เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน กับการที่เราเนี่ยมีชีวิตอย่างมีเป้าหมายหรือเปล่ากับการที่เราเนี่ยมีชีวิตในช่วงเวลาที่ดีนะคะมีชีวิตในการแบ่งเวลาในช่วงเวลาความสุขของตัวเองบ้างไหม นะคะอ่ะเริ่มเริ่มเข้าเขาแล้วนะคะกับการที่เราเนี่ยเป็นคนที่มักจะสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระตามใจของเรามากน้อยแค่ไหน นะคะเพราะบางคนเนี่ยพอบอกว่าเฮ้ยรักตัวเองรักตัวเองก็คืออะไรนะคะพอหิวก็กินใช่ไหมนะคะง่วงก็นอนใช่ไหมมันก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่รักตัวเองที่จะทำให้ทวีความรวยเนี่ย มันสามารถความรวยแล้วก็ต้องบอกว่าความสุขด้วยนะคะความสุขในทุกๆเรื่องด้วยความสุขเรื่องคู่ด้วยความสุขเรื่องความรวยด้วยความสุขเรื่องทุกๆอย่างเลย อย่างเช่นการที่เราเนี่ยจะทำงานกับอะไรก็ตามกับใครก็ตามเนี่ยคุณสัมผัสได้ว่าคุณมีศักยภาพหรือคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในการตัดสินใจไหมมีความมั่นใจในการเลือกหรือคัดออก ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของจากชีวิตด้วยพลังงานที่มันเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองหรือเปล่าหรือว่า คุณมักจะปรึกษาก่อน ปรึกษาเยอะจริงๆปรึกษาไม่ผิดแต่บางทีปรึกษาเยอะปรึกษาแล้วปรึกษาอีก ก็กลายเป็นบางทีก็ไม่ทำกลายเป็นบางทีข้อมูลที่ได้มาอาจจะไม่ใช่ข้อมูลตรงตามใจลึกๆที่คุณเนี่ยอยากจะให้มันเป็นไปจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หมายความว่าไม่ให้ปรึกษานั่นปูยกตัวอย่างเฉยๆว่าทำไมถึงบอกว่าไม่รักตัวเองปรึกษาคนไม่ได้เหรอปรึกษาคนได้ค่ะแต่เวลาที่มันมันเยอะไปหมดเลยเนี่ยนะคะคุณก็ต้องเขาเรียกว่าคุณจะต้องรู้ใจตัวเองก่อนเป็นอันดับหนึ่งว่าถามใจจริงๆเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆทำอะไรต่างๆเราทำไปด้วยความสุขหรือว่าเราทำไปเพราะข้ออ้างหรือเวลาทำไปแล้วเราชอบมีอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อแก้ตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีที่จะทำหรือไม่ทำสิ่งนั้นหรือเราทำไปเพราะตัวเราเอง ถ้าคุณเป็นคนที่มีปกติตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยใจของเราเองด้วยใจความรู้สึกชอบของเราเองรู้สึกดีของเราเองมันก็บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยมีความให้เกียรติตัวเอง มีความให้เกียรติในตัวของเราเองเราก็เลยมักจะเป็นคนที่มีความตัดสินใจที่อืมไม่ว่าจะได้รับฟังอะไรมาก็ตามนะแต่ฉันจะเป็นคนที่ตัดสินใจตัวเองแสดงวุฒิภาวะที่มีต่อชีวิตอย่างชัดเจนออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องการงานเรื่องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์นะคะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นการที่ลองไปทดสอบดูว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะเพราะบางคนเนี่ยอาจารย์ปูเจอมาหลายคนอย่างเช่นอาจารย์ปูไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีจะทำอะไรเนี่ยเหมือนภาวะพะวงอ่ะเหมือนแบบว่าต้องรอก่อนรอสามีก่อนรอภรรยาก่อนเดี๋ยวถามลูกก่อนถามพ่อแม่ก่อนนะคะหรือ เอ่อหลายๆครั้งที่อาจารย์ปูได้ยินอย่างเช่น จะทำอะไรก็ตาม ต้องมีเหตุผลจากสิ่งอื่นๆเต็มไปหมดเลย ที่ไม่ได้มาจากตัวเอง นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกได้นะคะว่าเออเราไม่ไม่รักแล้วไม่เคารพไม่ให้เกียรติตัวเองเลย เราไม่รักไม่เคารพเราไม่ให้เกียรติตัวเองแต่เราดูมีความรักและเคารพและให้เกียรติสิ่งอื่นๆเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็อ้างสิ่งนั้นมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจชีวิตมันสามารถบอกได้ว่าเอออันเนี้ยถ้าคุณมีบ่อยๆอ่ะมันคุณขาดการรักและให้เกียรติตัวเองอยู่ หรือเปล่า หรือหลายๆคนแม่บ้านนะคะแม่บ้านไม่อยากที่จะมีชีวิตที่สุขมากเพราะว่าจะต้องเก็บค่ากับข้าวไว้กินไว้ใช้ให้ลูกสามีภรรยาแต่ตัวเองไม่มีความสุขเลยแล้วก็เอาความสุขเหล่านั้นน่ะมาอ้างอ้างว่ามีความสุขไม่ได้เพราะคนนั้นเพราะคนนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วถามลึกๆอยากทำเองหรือเปล่า ถ้าอยากทำเอง คุณก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณตัดสินใจ มันบ่งบอกถึงว่า เราให้เกียรติตัวเองนะคะ อันนี้มีเคสจริงๆนะคะ เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละค่ะ คือพอพอมีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะต้องเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ยเขามีความสุขปุ๊บแล้วเขารู้สึกผิดที่เขาคิดว่าเขาควรที่จะเอาเงินส่วนเนี้ยมามาทำกับข้าวมาดูแลสามีดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไปผิดทางเลย คือเขาทำด้วยตัวของเขาเอง เขาทุกข์ด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขาไม่รู้ตัวว่าเขาน่ะไม่ได้รักตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อที่หนึ่งในเรื่องของการรักตัวเองก่อน อาจารย์ปูก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนได้สัมผัสถึงตัวอย่างต่างๆว่า ไปชั่งตัวเองว่าเรารักตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเราอยู่ภายใต้ที่เราเนี่ยไม่รักตัวเองไม่ให้เกียรติตัวเอง ไม่ให้ค่าตัวเองเลย อาจารย์ปูจะขยี้มากกับคำว่าให้ค่า ให้ขีดเส้นใต้ทึบๆว่าการให้ค่าตัวเอง